วันนี้คนเยอะฮะ วันนี้ก็เกือบเท่าเมื่อวานเลยฮะวันนี้กับเมื่อวานไม่แตกต่างกันครับ นะ คนเขามาที่วัดเยอะนะ
นี่ของใคร25ของใคร20
นี่เขารอ เข้าคิวแล้วก็ อาบน้ำมนต์นะผู้ชมนะ วันนี้คนเยอะนะผู้ชม คือเป็นพิเศษนะแถวนี้ยาวไปถึงนู่นเลยครับ แถวยาวมากท่านผู้ชมเห็นไหมฮะคน เรียกวันนี้หลายพัน นะที่วัดหูช้างนะผู้ชมนะ ครับ
ที่วัดนี้
นี่หลวงพ่อรับแขกแต่เช้าเลยท่านผู้ชมเพราะ คนที่เขามาทางไกลด้วยนะ นะครับ ที่ภาพหลวงพ่อที่ท่านอาบน้ำมนต์นะ เรียกว่าอาบไปแล้วมันมีคนแล้วมีที่ดีนะท่านผู้ชม ด้านบนก็เยอะนะด้านบนเดี๋ยวไปดูด้านบนต่อนะ ท่านผู้ชมชมแล้วก็
คนไม่มีคิว ยาว รอก่อนได้ เอาไม่รีบแล้วกันนะ เอาโยมไม่โง่โยมไม่นั่งแล้วให้โยมไปต่อแถวก็ได้นะแล้วแต่ บางคนเราไม่รีบแล้วก็นั่งก่อนใกล้หมดแล้วก็โยมต่อแถว อ๋ออันนั้นไม่มีคิว
อาจารย์สวัสดีครับอาจารย์
ครับ
สวัสดีครับผม
เดี๋ยวก่อนถึงคิวโยมถือไว้นะแล้วก็ขันก็ใส่นะครับ รอบแรกคนเยอะ เมื่อวานก็400 450รอบแรก เดียวนะฮะ
ตอนนี้อยู่ที่วัดหูช้างนะผู้ชมนะที่คนเขาหลากหลายที่เขามาจากต่างจังหวัดนะ เพราะเป็นวันหยุดนะเขามารดน้ำมนต์กันนะครับ ถือว่าวัดเนี่ยนะรองรับผู้คนได้เยอะแล้วก็หลายคนหลายท่านที่เข้ามารดน้ำมนต์ท่านผู้ชมดู แถวยาวเนี่ยประมาณ500ได้ละนะที่เข้าแถวนะฮะอันนี้เป็นนะที่เขามาหล่อรดน้ำมนต์ยาวถึงโน่นผู้ชมเห็นไหมแถวอ่ะ นี่เรื่องจริงนะแถวยาวด้านนู้นเลยเดี๋ยว เดินให้ดูนะเมื่อกี้ผมเดินมาจากตรงนั้นแล้วเดี๋ยวผมขอเดินให้ดูสักนิดหนึ่งท่านผู้ชม
เขาเผาว่างไม่มีเขา
<laughs> เพื่อจะเติมเข้าไป ที่ชั้น อาจารย์ ก็ คนต่อแถวมาที่ยาว ที่ยุคเยอะนะ ไป ก็ ไม่เพียงยาก บรรยากาศ ดีไม่ต้อง เยอะ เป็นเทียนเนี่ยมันติดที่ติดที่ไหน ขั้นตอน นะครับท่านผู้ชม ก็ วุ่นวาย ที่ต้นแล้ว ผมว่าจัดเต็ม ที่เราได้ไปดู เป็นแถวยาว นะ เห็นไหมเห็นนั่งราง แถวยาวมากนะครับ มาอาบน้ำมนต์แล้วก็ นะใครที่มาอาบน้ำมนต์แล้วก็เย็นสบาย สิ่งที่ได้รับรองว่าเย็น บรรยากาศที่ นะครับ ภาพวัดน้ำหนาวก็คนจะหนาวเขาไม่ร้อน มาเข้าคิวนานแล้วมันจะร้อนนะแต่มา ก่อนมันก็ไม่ร้อนนะถ้ามาที่หลังนะร้อนก็นั่งแดดร้อนก็มาแล้วมนต์รับรองว่าเย็น สบายใจได้นะสบายใจได้ บรรยากาศดีเลยไม่ต้องกลัว ไม่ต้องร้อน ยาก ว่าได้ นะครับ คือ ห้องร้อน ช้างนะครับ ก็มาเยอะวัยรุ่นนะวัยรุ่นเข้าวัดหมด นะมีวัยรุ่นหลายคนให้พี่เขาอาบน้ำมนต์เรียบร้อยนะเขามีผ้าคลุมมีผ้าคลุม ไปอาบน้ำมนต์ให้หลวงพ่อเรา มา นะครับ แถวยาวไปทางนู้นข้างบนเห็นไหม เราเห็นหน้าจอก็จะเห็นพร้อมกันยาว ที่เรา อยู่บรรยากาศที่ ครับ ผู้ชมชมเนี่ยสบายใจนะเพราะว่ามี ตั้งแต่เช้านะก็มีความสบายใจหลายคนท่าน นะ มีพิธีการที่อาบน้ำมนต์นะ ที่วัดหูช้างนะอยู่ที่ถนน บางใหญ่นะ บางใหญ่นี่จะจาก มาถึงสถานเนี่ย เลยบางใหญ่มาประมาณ7 โลอยู่ด้านซ้ายเลยบางใหญ่นะ ก็คือ บาง คนนิยมมา รดน้ำมนต์ นะ ว่า ฟังนะ ใครมาไม่ถูกก็ฟัง นะ ที่ในตลอด ให้น้ำมนต์เยอะท่านผู้ชมให้น้ำมนต์ที่เป็น รัตนาเสร็จแล้วกัน ว่า เดี๋ยวเมื่อกี้นะน้ำมนต์ได้นะนี่จะเป็นน้ำมนต์ต่างๆแล้วก็ที่หลวงพ่อทำก็คือว่าเขามีคาถาเฉพาะตัวเฉพาะกิจแหละ มันก็ง่ายๆเฉพาะตัวเฉพาะกิจก็จะ ที่ในห้องผู้ชมได้ดู
จากรถเมล์516มา 516มาลงโรงเรียนเทพศิรินทร์ ตาม ใช่แล้วก็นั่งสองแถวค่อยนั่งมอเตอร์ไซค์มาเนี่ย
ก็เรียบๆง่ายๆนะมันไม่ใช่ที่อะไรมากมายแต่ว่า ท่านก็เป็นพระที่สร้างนักพัฒนาโค นะครับเป็นบรรยากาศ รดน้ำมนต์นะครับ ที่วัดหูช้างนะ คนถามว่าหูช้างวันนั้นเขาถามว่าที่อยู่พัทยาเนี่ยถ้ามาวัดหูช้างเนี่ยขึ้นมาถนน ตลิ่งชันให้ได้นะบางใหญ่ให้ได้นะถ้าที่จากนนท์แต่ว่ามันขึ้นนนทบุรีก็จริงแต่มันปลายแล้วปลายนนทบุรีชนกรุงเทพเลย นะระหว่างไทรน้อยนนทบุรีแล้วก็ไทรน้อยเนี่ย ถ้ามาถูกหลายใช้ GPS ปักช่วย นะเข้ามาก็จะ เร็ว ใกล้เคียง ไม่ค่อยมีพลาด พลาดก็น้อย นะครับนี่บรรยากาศที่ หลวงพ่อออดรดน้ำมนต์ ดูห่างๆสักนิดนึง นะ เขาก็มาตั้งแต่เช้าบางคนมาจากจังหวัดนะมาจาก มหาวิทยาลัยขอนแก่นอุดรมหาสารคามยันไปถึงนู่นเลย อุบลหนองคาย นะเขตอุดมที่ผมถามนะ มาเยอะ เยอะไม่เยอะท่านผู้ชมต้องชมไปติดตามบรรยากาศนะครับ ก็ ช้างมีที่ยืนอยู่ นะแค่นั้น
รถไล่ตำแหน่งประมาณนี้ละ
รถร่วง
รู้เยอะว่าเปียก น่าจะรู้ว่าเปียก รู้เยอะ ว่าเปียก
ไม่มีบัตรคิวนะ เราไป การ ควบคุมนะครับบรรยากาศที่วัดหูช้าง นะครับอตหูช้าง นะกดไลค์กดแชร์ไว้ท่านผู้ชมนะกดไลค์กดแชร์ไว้ เป็นแนวทาง ดีๆแบบนี้นะท่านที่จะเสริมดวงเนี่ยถ้าบอกบุญอะไรสักนิดหนึ่งเราบอก แล้ว ได้บุญมา
มอไซค์ทำอะไรครับ เติมรถนะครับ
ติดตามไว้นะผู้ชมฟังให้ดู
หน้าเข้ามาครับ
ยาวๆนะท่านผู้ชมถ้ามันยาวไม่พอก็ต้องต่อแถว
เชิญนะครับ
ต่อแถว เกี่ยวกันไหมเนี่ยนะ คราวนี้ท่านผู้ชมนะ รับสิ่งดีๆอย่างเงี้ยรับน้ำมนต์รับสิ่งดีๆนะถวายสังฆทานนะจะเป็นวัดไหนก็ตามท่านผู้ชมก็ดีหมด ไม่ผิดหวัง นะอะไรที่มันดีเราก็ทำที่ไม่ดีเราก็ไม่ต้องทำ นะครับ
ขยับตามไปเลยครับขยับตามไปเลยต่อรองเท้าไว้ด้านซ้ายครับ